ไฟป่าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันมันมีตั้งแต่อดีตมีทั้งป่าผลัดใบกับป่าไม่ผลัดใบถ้าเราต้องมารู้จักประเทศไทยก่อนประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่เขตร้อนลักษณะของป่าประเภทของป่าถ้าเรามองว่ามันมีป่าที่ไม่ผลัดใบกับป่าผลัดใบ ถ้าความหมายของป่าก็คือพื้นที่ที่มีต้นไม้ขึ้นสลับซับซ้อนมีป่าห้าชั้นทีนี้เราเห็นโครงสร้างของป่าแล้วว่าป่ามีตั้งแต่ป่าชายเลนป่าชายหาดป่าพรุนะครับจนถึง ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรังป่าดิบเขาป่าดิบชื้นป่าสนเขา ป่าดิบเขา ปีหนึ่งหกเหลือสี่สิบสามเนี่ยก่อนปีหนึ่งหกเนี่ยมีมากกว่านั้นเพราะอะไรเพราะหลังจากปีหนึ่งหกตั้งแต่ปีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่เนี่ยหนักสุดก็คือเปิดสัมปทานไม้ สภาพพื้นที่ป่าก็จะถูกลดลงจากหกสิบ ห้าสิบเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีหนึ่งหก ก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านไร่ นะ ปัจจุบันปีหกเจ็ดเรามีอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งล้านไร่ก็ที่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันหายไปประมาณสักสามสิบเจ็ด ล้านไร่